พักจักมื้อนะคะแม่ครูก็เลยไปพักผ่อนจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม
ช่วงระยะนี้เพราะว่าว่างหันงานหนักเนาะค่ะ
ครับ
งวดอาทิตย์ว่างหันล่ะค่ะเพราะว่าเลขคนมันก็ถูกหลายเนาะถูกหลายแล้วก็จัดงานแล้วก็แม่ครูก็ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าห้าหกวัดนะคะบ่มีเวลาพักผ่อนเทิงทางทีมงานเรานำเนาะค่ะก็เลยให้เวลาจักหน่อยค่ะเป็นวันหยุดวันพระเนาะค่ะก็เลยให้ปู่พักผ่อนนำเนาะค่ะเพราะว่าปู่เลาก็ลงทุกมื้อ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพกลองยาวเนาะค่ะเพิ่นร่วมถวายใส่เฮือละรายชื่อโอ้อยู่นี่ล่ะ ยูกิเอาบังโพดเว้ยมันก็บ่เห็นแล้ว เอาเงินบังหมด ค่ะเพิ่นผ่านมาทางแม่ครูนะคะคุณแอนนะคะหรือว่าจากคุณสิริพรบุตรเรียงนะคะจากออสเตรเลียนะคะถวายปู่ ห้าพัน บาทนะคะพร้อมกับให้ทิปแม่ครูห้าร้อยให้นาคน้อยนะคะนาคน้อยห้าร้อยค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพร้อมกับเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเจ้าภาพกลองยาวเพิ่นโอนมาที่แรกแล้วเนาะค่ะหมื่นกว่าบาทค่ะ ค่ะขอขอบคุณขอบคุณคุณแอนหลายๆเด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าเพิ่นได้นำปู่ ค่ะสามตัวก็ได้นำปู่ว่าซั่นเพิ่นศรัทธานะคะเพิ่นติดตามมาตลอดว่า
อืมครับผม
สี่ห้า ปีแล้วนะคะ เพิ่นว่าจั่งใดก็ เพิ่นก็ได้เรื่อยเพิ่นได้เรื่อยๆอยู่ว่าซั่นว่าขอมื้อวานนี่เพิ่นก็ได้สามตัวว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าให้นาคน้อยเฮ็ดต้น
ครับผม
ให้เด้อเด้อว่าซั่นถวายปู่ให้นะเฮ็ดให้เรียบร้อยนะคะเนาะ
อืม สาธุครับ
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะได้บุญนำกันเด้อค่ะพร้อมกับแต่งทางอันนี้ผ่านมาทางแตงโมนางสาวจริยานะคะร่วมบุญมาสามร้อยนะคะแม่ครูหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยอ่ะเอาให้แตงโมหน่อยค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทางยิ้มนะคะ นางพิกุลแก้วคมสันนะคะถวายปู่สามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ ยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ส ของครับ
อันนี้ก็ นางบุญนำสุขเลิศค่ะถวายต้นมะขามปู่เนาะค่ะ ค่ะตามมาตามสัญญาเด้อว่าซั่นว่าสัญญาไว้แล้วว่าซั่นค่ะจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเนาะค่ะสาธุค่ะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณบุญนำเนาะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นบ่มีโชคแต่ว่าเพิ่นก็ทำบุญคือเก่าถือว่าสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะแนวทางก็คือตัวเลขตัวเบอร์นะคะเฮาใช้พินิจพิจารณาดุลพินิจเบิ่งเนาะค่ะสำหรับตัวเลขว่า เฮาคำนวณเบิ่งนะคะว่าเลขตัวใดที่ปู่เว้าเว้าแล้วก็มีความหมายมันก็ออกจั่งซี้ เฮาก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกหกนะคะมีคนถวายนี่แหละค่ะคุณแอนเพิ่นก็ ถวายถวายกองยาวปู่แล้วก็มีอีกเจ้าภาพผู้หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็โอนเงินมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ว่าบนปู่ไว้กองยาวคือกันค่ะก็แม่ครูก็อาจจะจัดเป็นรอบเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อาจจะเป็นงวดหน้าจั่งซี้นะก็ได้คือเก่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังแม่ครูอั่นโอนเงินมาไว้ซื่อๆแต่ว่าก็ให้แม่ครูจัดการให้จั่งซี้นะ
ครับผม
เพราะว่าสมความมุ่งมาดปรารถนาที่เพิ่นขอปู่ไว้บนปู่ไว้มันสำเร็จเพิ่นก็เลยมาแก้นะคะแก้ก็คือให้ทาง แม่ครูหากลองยาวให้หานางรำให้จั่งซี้นะคะถ้าแม่ครูก็จัดให้เด้อค่ะเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดผู้ใดอยากมาร่วมงานแล้วก็ช่วงเช้าสิมีการเลี้ยงพระซะก่อนเนาะค่ะช่วงเช้าประมาณหนึ่งโมงเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เลี้ยงพระซะก่อนเออช่วงเช้า แล้วก็พระเพิ่นก็สิมาฮอดโมงหนึ่งแม่นบ่ล่ะเราก็สิจัดพิธีเลี้ยงพระแม่ชีเรียบร้อยแล้วก็ถวายกลองยาวแล้วก็นางรำค่ะนางรำสำหรับชุดนางรำผู้ใดอยาก มาบนปู่หรือเพิ่นบนไว้แล้วมามาจัดใส่วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
มันจั่งสิแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดสิได้จัดเทื่อเดียวโลด แล้วก็มีกมี มีโรงทานนำเนาะค่ะของคุณแม่ ของของอาอาม่าบ่อาม่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดขนมจีนชาววังมาพร้อมแล้วก็มีคุณแม่
ครับ
เจ๊หมวย เจ๊หมวยอั่นอิหยังก็ข้าวต้มปลามาจากกรุงเทพเนาะเพิ่นคุณ
ต้มปลา
ครับผมอ๋อ
แม่เราผู้เพิ่นมาเฮ็ดลูกชิ้นแหมจำเลาได้บ่
ครับผม
เพิ่นมานอนอยู่เฮ็ดอยู่พี้สองคืนอันมื้อนั้นก็ได้ ค่ะว่าแซ่บหลายก๋วยเตี๋ยวบ่ครบ
ลูกชิ้นกับอั่น
ขายดีหลายเลาว่า
ลูกชิ้นกับไข่อิหยังเกาะที่ว่าเพิ่
<chuckles>
<laughs> เออเพิ่นเอิ้นไข่
นเฮ็ด
ไข่
หมุนบ่
ไข่หมุนบ่ อิหยังที่
ไข่ม่วนไข่
เออ
ไข่
ม่วน
ไข่ไข่
ม้วนเป็น
ไข่ม่วน
หมุนไข่
แพ็กเป็น
ไข่
ม้วน
ม้วน
ม่วน
ค่ะมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดคุณแม่เลาว่าบอกเนิ่นๆเพิ่นก็รู้แล้วค่ะเพิ่นก็สิมาเด้อค่ะเด้อมาค่ะมากินฟรีเนาะค่ะเพราะว่ามีโรงทานพร้อมโรงอาหารอยู่บ้านแม่ครูก็มีนะคะเราเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้านำ
ครับผม
ผู้ใดอยากมาตักบาตรก็มาระยะโมงเนาะค่ะหรือมาก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะแล้วก็มีการรำแห่กลองยาวถวายต้นเงิน ห่าลางคนเพิ่นก็สิถวายมื้อนั้นเนาะค่ะผู้ใดเพิ่นมีโชคเพิ่นอาจจะเฮ็ดรวบรวมกันในกลุ่มน่ะค่ะ
ครับผม
เฮ็ดต้นเงินเราแห่นำเราก็ ถือว่าเฉลิมฉลองให้ปู่นำนะคะเป็นการบวงสรวงคือให้เราได้รับโชครับชัยนั่นล่ะค่ะใส่วันที่สามสิบแม่นบ่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเก้า
ครับผม
ยี่สิบเก้าแม่ครูก็สินำต้นผ้าป่านะคะสะสมบุญไปจั่งซี้ล่ะค่ะผู้ละร้อยสองร้อย แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดป่าบ้านมืดสร้างมหาเจดีย์เด้อค่ะเด้อทยอยจ่ายนะคะทยอยไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเฮ็ดบุญบ่ขาดสายจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็บ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะให้ว่า แล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่จิตแต่ใจของ
ครับ
เอฟ ซี สายบุญอีพ่ออีแม่เราเคยเฮ็ดเคยร่วมมาผู้ลางคนก็ว่างวดนี้บ่พร้อมเด้อแม่ครูเด้อเก็บหนัก
อืม
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดหน้าเอาใหม่นะคะบ่โดน เพราะว่างวดนี้ก็ออกสามเที่ยพู้นน่ะวันที่สามสิบเร็วๆนี้เนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วมื้อนี้ก็ก็ใกล้แล้วค่ะจวดจ่อมอใกล้แม่ครูก็สิจัดงานจ่อๆนี่คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ
ครับ
ส่วนเดือนหน้าจั่งว่ากันนะคะวันที่หกมกราของแม่ครูเบิ่งก่อนปู่เลาสิให้รางวัลแม่ครูแบบใดเนาะก็สิขอล่วงหน้าล่ะค่ะวันที่เกิดเพราะว่าบ่มีงาเงินจัดงานวันเกิดเนาะค่ะเนาะวันที่หก
ครับ อา
<laughs> สิขอปู่ใส่วันที่สามสิบนี่ล่ะ
ครับผม
ว่าปู่เลาสิว่าจั่งใดมื้อนี้อ่ารอติดตามเนาะค่ะเนาะหมดแล้วแม่นบ่วันบ่มีอันรายชื่ออันติ๊บเนาะอ่า
บ่ค่ะ บ่
อันนิมนต์ปู่ไป
เทพไทยเทวาทุกพระองค์ เออซึ่งชักคิดพูดจริงทำจริงแล้วก็มีจริงไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะลูกเนาะทุกสิ่งทุกอย่างจะดลบันดาลให้ถ้าจิตใจเรามีชิ้นมีธรรมถ้าจิตใจเรามั่นคงแน่วแน่อืมปฏิบัติจริงพูดจริงทำจริงบ่แม่นเฮ็ดเลาะเลาะแร่แร่เฮ็ดเหลี่ยมเฮ็ดหัวอืมไม่ใช่มาท้าทายพ่อนะลูกนะเออคำท้าทายพ่อกับมักอยู่ได้ระเอียมอืม
ครับปู่
ชอบคนท้าทายอืมเนาะ
<clears throat>
ท้าทายนะถ้าท้าทายในสิ่งที่ดี คนคนนั้นก็จะเจริญ แต่ถ้าท้าทายพอในสิ่งที่บ่ดีคนคนนั้นก็จะดับอืมดับแบบบ่รู้ตัวนะโยมนะ
ครับปู่
เออทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย นี่คือ สัญชาตญาณของมนุษย์อืมในเมื่อเกิดมา เกิดมามันก็ต้องมือถูกในเมื่อมือถูกคือจังไดจะให้มันมือถูกคือการปฏิบัติ ปฏิบัติดีเออปฏิบัติชอบของเฮานี่แหละ คิดดีทำดีบารมีก็เกิดคิดไม่ดีทำไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดีอืมคิดกับการงานก็ไม่ดีความคิดก็บ่ดี อคติต่อผู้อื่นคิดใจคนนั้นก็ตกต่ำคือกัน ไม่เกินอืมแม้แต่คำบอกคำจาของมนุษย์นี่แหละคนเฮาเป็นคนคือกัน แยกแยะบ่ได้คือกัน อืมความคิดก็แตกต่างกัน นี่แหละเขาเอ่ยว่ามือสมองไว้เปล่าเนาะ เออมือสมองไม่รู้จักคิดไม่รู้จักอ่านบ่รู้จักสร้างความดี มีแต่ความโลภความระโมบโลภมากความเห็นแก่ตัวอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเฮ็ดไปแล้วมันกับบ่กี่ร่างอย่างยืนเฮ็ดไปแล้วเออมันกับโพคือเก่าหางมันกับโพคือเก่าในเมื่อเฮ็ดบ่ดี ถ้าคนคิดดีทำดี เขาไม่จะถึงดีดีได้เกิดขึ้นไม่ครอบครัวเฮือนชานบ้านของเขา เออเขาจงพิจารณาตัวเองว่ากูเป็นหยังปัจจุบันชาตินี่กูคือได้รับกรรมแท้ปัจจุบันชาติกูเป็นหยังกูคือเป็นเดือดเนื้อร้อนใจ หาจังไดกับพ่อพ่อชกพ่อปากหาจังไดกับพ่อพ่อมือดูมือกินนั่นแหละทั้งคิดปัจจุบันชาติเราทำดีหรือยังอดีตชาติไม่มีใครมองเห็นเพียงแต่รู้ว่าเป็นกรรมเก่าในเมื่อเฮามือกรรมเฮาจะสร้างกรรมต่อเราลดละอืมคิดดีทำดีเออไปในทางที่ถูกต้องคนนั้นมันจังจะเจริญมันจังขี่ค่ายไปได้บ่แม่นว่าทุกข์เขาได้แหงทำแหงเติมกับของเออนั่นแหละมันก็ได้เฮ็ดให้บ่เจริญครอบครัวบ่เจริญหูบ่เจริญตาทำมาค้าบ่ขึ้นบ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษบ่ฮู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาไม่รู้จักบุญคุณคนที่ให้อืมคนคนนั้นมันก็สมควรจะพินิจพิจารณาตัวเองอืมบ่ไม่พอหูไม่ใช่พ่อเหี้ยมพ่อไม่ได้ลงโทษใครแต่กฎแห่งกรรมจะลงโทษเองเข้าใจไหมเย้ม
ครับปู่
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมือกฎแห่งกรรมถ้ามันบ่มือกรรมมันบ่มือสวรรค์มันบ่มือนรกเขาจะสอนคนทำดีทำไมเขาก็สอนคนให้ขาพ่อตีแม่ว่าให้หูจักพ่อจักแม่ว่าให้หูจักพี่จักน้องแม่นบ่ได้ยืม
ครับปู่
บ่หูจักแก่แก่คือครอบครัวดีเท่านั้นตัวคนเฮามันบ่มันธรรมดาได้เกิดมาเป็นมนุษย์เทศให้คนได้สรรเสริญเงินนอกเป็นหยังอืมอย่าเอารัดเอาเปรียบคนมันบ่เจริญเขาจะงามอืมอืมคันเอารัดเอาเปรียบเจริญเขาก็เอามดปีมดขาดทั้งตัวเขาคือทำมาหาแดกหยังว่าเรื่อง
ครับปู่
โอ้ยพอจะรวงพอจะรวงว่าทำเอาเมื่อนี้ได้เยี่ยม
ครับ
อันนี้พ่อพูดจริงทำจริงนะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อได้เว้าได้เจรจากับลูกนั้นพ่อเชื่อมสอนยังไงก็ไม่เอาบางคนได้เงินเฮ็ดของทวนร่มอืมเธอคือสมองไม่มืออืมทำเหมือนเออคุ้ยมันยังหูจักอมออมอเริ่ม
ครับปู่
มันยังหูจักห้องดูนะเออเขาจือเขาข่างอืมมันเปิดกันข้างคนคักคักอืมมันเป็นอย่างมันคือคิดบ่ได้เนาะตัวอย่างก็มีให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างตัวอย่างไม่คู่กับผ้าเห็ดผ้าช่างไม่ได้ทำทางผิดอืมทำทางถูกต้องได้เรื่อง
ครับปู่
เออการที่พ่อให้แม่ครูเออให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สั่งอืมพ่อก็ได้ช่วยแม่ครูเหมือนกันไม่ใช่ว่าเออเฮาหูจักแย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 กคือครอบครัวดีนั่นแหมเออมันไม่ใช่ว่าเสียจะมาคู่ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาหรอกเออในถึงในค่ำอืมกะเบิ่งเอาพิจารณาเอา เออเฮาเฮ็ดเฮาได้อืมเฮาเฮ็ดดีเฮาได้ดี เราทำบุญเราก็ได้บุญเราทำบาปเราก็ได้บาป ถ้าทำเห็นแก่เงินก็ได้แต่เงินแต่ไม่ได้บุญ แต่เราจะอยากได้บุญบุญมันเหมือนบ่เป็นได้เอิ่ม
ครับปู่
เฮาทางไปเรื่อยๆมันก็เรื่อยบ่เหมือนแต่สำหรับคนที่กินแต่บุญเก่าบุญเก่าแม้นบุญเก่าคนมันมือแท้แน่นอน กินเมื่อแล้วมันแล้วแล้วบุญไม่ล่ะเคยฝากธนาคารบุญไหมไม่เคยกูมีบุญกูมีเงินเยอะแล้วกูไม่ทำกูไม่สร้าง นี่แหละเขาจังเอิญว่าคนเหมือนบุญ อืมโอ้ยคนไงตามือตามาตาชาดเหมือนบุญแล้วเด้อผัดว่าเด้อมาตีข้องห้องเปล่าตายนะเด้อเหมือนบุญแล้ว
ครับปู่
อืม เหมือนบุญคือได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เออเขาไปคงทการกันพวกนั้นเด้อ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 บ่อยากฟังก็ได้ฟังอยู่ดีเพลงอืมเพลงสุดท้ายอืม
<chuckles>
อันนี้เขาเอ่ยว่าเพลงสุดท้ายเพราะมันเพลงวันเกิดเรื่อง
ครับปู่
เออเพลงสุดท้ายแม่งเฮาบ่อยากไป เฮาก็ได้ไปเรื่องจำไว้เด้อคือนั่งหนักเราเธอเขียนบอกเอ๋เธอบอกเสือเอ๋เธอนั่งกองกอยเธอนั่งแตงโม
ครับ
ค่ะปู่
เออแม่จะมาคู่เขากับบ่ลดละดิมันคือขางบุญได้ปันได้ก็ได้ตายคือกันมาคู่ก็ตายปึงอืมเบ้าแวะแวะมันตายปึง แต่ปู่ตาตายไม่ได้ตายไม่เป็นเพราะอะไรอืม ด้วยดวงจิตเรื่องจิตได้เรื่อง
ครับปู่
จิตที่บำเพ็ญเพียรภาวนามาช้านาน เออปฏิบัติดีปฏิบัติชอบข้างเมืองข้างเวียงว่าง
เป็น
ข้างให้ลูกหลาน ได้จะลงไปในทางที่ถูกต้องทางให้ลูกหลานผู้จักคือชอบชั่วดีผ้าเฮ็ดผ้าช่างเป็นตัวอย่างอาศัยร่างอืมร่าง ของแม่ครูอืมผู้เพิ่นมือบุญนักชักไง เคยทำบุญมาแต่ขาดปางก่อนใช้คงขังมาถึงปัจจุบันค่ะ เออทุกสิ่งทุกอย่างอืมสิ่งที่มหัศจรรย์สิ่งที่มองไม่เห็นตัว ก็สามารถสื่อสารโยงยานมาได้อืมมาหาแม่ครูเพราะงั้นเพราะยานเก่าจิตเก่าจิตทิพย์กายทิพย์ขององค์ปู่ตา และองค์ปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปด เลขที่เก้าเก้าแปดที่ได้ทำให้ลูกหลาน ได้ร่วมเพชรร่วมขังมาหอดปัจจุบันนี้ได้เยี่ยม
ครับปู่
ขั้นบ่มือปูตาปูชีพขาว